ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะทำละครสั้น FC เรื่อง คนรวย vs คนจน เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยป้า คนจน จนตอนกินอาหาร อาหารมื้อเด็กเราก็คือส้ม คนรวยกินอาหาร อาหารอย่างเราอาหารอย่างฉันนะ ก็ต้องเป็นอาหารหรูๆของคนรวยอยู่แล้วแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า อาหารคนรวยของฉันก็ต้องเป็นไก่ทอดอยู่แล้วล่ะฮ่าฮ่าคนจนมีรถ นี่ไงรถจักรยานเนี่ยเอาไว้ขับเล่นได้ เนี่ยถูกมากนะ2 บาทเองเนี่ย เอาไปขับได้นะ นี่เป็นไงเป็นไงบ้าล่ะ คนรวยมีรถนี่ไงรถคนรวยอย่างฉัน ฮ่าฮ่าเดี๋ยวขับให้ดูเลยนะ เป็นไงเพื่อนๆ ดูสิโอ้โหโอ้โห ขับไปไหนก็ได้ ดูนะไปที่หนึ่งยังได้เลย นี่ไปตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปที่อื่นก็ได้นะ เดี๋ยวว้าไปเลย ว้าว เบรกเบรก รถ โอ้ยฉันต้องซื้อรถใหม่ใช่ไหมเนี่ย ตายแล้ว